สวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสได้พาเพื่อนๆมาชมพิธีกรรมที่สำคัญของหมู่บ้านบ้านตาหยวกตำบลทุ่งหลวงอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ประเพณีนี้เป็นประทีประเป็นประเพณีที่จัดทำขึ้นทุกๆปีนะคะในช่วงเดือนมีนาคม นั่นก็คือช่วงงานบุญพเวทนะคะสำหรับพิธีกรรมนี้นะคะเป็นพิธีการอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นมาจากน้ำนะคะ เพื่อให้ท่านได้ปกปักรักษาพิธีการงานบุญพเวทให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ ต่อจากการอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นมาจากน้ำนะคะ ก็จะเป็นพิธีการการเอ่อแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆไปชมพิธีกรรมกันนะคะ แล้วก็ร่วมขบวนแห่ไปด้วยกับพวกเราค่ะ
พะเยออ้อยในสบา <laughs> จ้าจ้าจ้า
ไอ้ก็ใจฉันมานั้น เธอใจฉันเราเปียตะปู อ่าช่วยเออกระเรื่องใจ เรียกไปเอา มีจิตศรัทธาเลื่อมใส เอ่อตรงนี้กันเต้กันเพศคนละกันคนละกันครอบครัว ครอบครัวละกันละกัน เอ่อ เพื่อบูชาธรรม เอ่อใครจะจองกันเทศแต่ละกันแต่ละกันก็แจ้งให้กับคณะกรรมการ ร้อยสองร้อยสามร้อยก็ได้แต่ละกันแต่ละกัน
เข้าเมืองแล้ว ถ้าเราไปก่อนถือว่ามันผิด ผิดมหันต์เลยนะคุณโยม อ่า เรียกว่าผิด เราต้อง ให้เกียรติพระเวทที่พระเวสสันดรที่เราได้เชิญมาแล้ว ถ้าเย็นเป็นสุข ความสมบูรณ์พูนสุข ความมั่งมีสีสุขจงบังเกิดแก่บ้านตาหยวกของเรา ให้มีแต่ความเจริญ ให้แต่ มีความอุดมสมบูรณ์ ให้มีความสมัครสมานสามัคคีกัน ก็ขออนุโมทนา